กราบสบายดีเนาะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสู่ผู้สู่คน บ่ว่าพี่น้องทางใกล้พี่น้องทางไกลเนาะ ในประเทศหรือว่าต่างประเทศก็ดี มื้อนี้กลับมาพ้อกับบ่าวพรนี่แหละพี่น้อง มื้อนี้ หลังจากมื้อวานนี้บ่ได้ลงคลิปไปพี่น้อง นอกจากคาเวียกคางานพี่น้องเอ้ย ติดภารกิจมื้อวานนี้ มามื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวพรนี่คือเก่า มื้อนี้พี่น้อง บ่ได้ไปทางใดดอกบ่าวพรนี่ ว่างเวียกว่างงานก็นี่แหละพี่น้อง ได้ตำข้าวปุ้นใส่ปูพี่น้อง มาฝากพี่น้องมื้อนี้ มา มา มาพี่น้อง หมดสู่ผู้สู่คน มากินนำกันแซ่บๆมื้อนี้ คือเก่าหั้นแหละพี่น้อง ก่อนสิกินก็ขอฝากช่องแหน่เด้อพี่น้อง ช่องบ่าวพรพอกะเทิน ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้บ่าวพรแหน่เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะพี่น้อง แล้วก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชม มา มา มาพี่น้อง กินนำกันบัดนี้ นี่ตำข้าวปุ้นใส่กะปู แซ่บๆเลยมื้อนี้พี่น้อง มา มา กินกับแม่บ้านเพิ่นคือเก่าหั้นแหละพี่น้อง เอาลุย สั่งกันลุยเลยพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆนำบ่าวพรมื้อนี้ กับบรรยากาศเที่ยงๆเลยพี่น้อง บ่ายๆล่ะ ตำข้าวปุ้นเผ็ดๆพี่น้อง มีหมากกระถินอ่อนมาแกล้มนำมื้อนี้
กินกับข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
มีข้าวเหนียวพร้อมพี่น้อง กินกับข้าวพร้อมมื้อนี้ ให้มันแล้วเพลเลยเนาะพี่น้อง มันจั่งสิบ่ได้เฮ็ดกินหลายเทื่อนะพี่น้อง แซ่บคือกันนะพี่น้อง กินกับข้าวเหนียว มา มา มาพี่น้อง มาหมดสู่ผู้สู่คน มากินตำข้าวปุ้นนำบ่าวพรมื้อนี้ เอากินกับข้าว <laughs> คักปานหยังเลยพี่น้อง ใส่ไม้ทูนบ่ถนัดพี่น้อง มือซ้าวโลด ตำข้าวปุ้นเผ็ดๆ พี่น้อง มันจั่งส่วงดี กินกับข้าวเหนียวนำ กินแต่ส้มตำมันบ่อยู่ท้องพี่น้อง พี่น้องแซ่บๆ มา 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 พี่น้องหมดสู่ผู้สู่คน แซ่บๆ นำกันมื้อนี้ แม่บ้านเพิ่นตำ เข้าท่าอยู่ได้เพิ่นตำ แซ่บพี่น้อง ไผอยู่ใกล้บ่าวพรก็คอมเมนต์เข้ามาถามกันได้เด้อพี่น้อง ตอนนี้บ่าวพรก็อยู่ฝั่งไทยพี่แน่พี่น้อง เฮ็ดงานบ่อกุ้ง อยู่แถวๆสมุทรสาครนี่พี่น้อง มาๆพี่น้องแซ่บๆนำกัน บ่ว่าพี่น้องทางใกล้พี่น้องทางไกล ก็คอมเมนต์เข้ามาหลิ้นมาถามนำกันได้เด้อพี่น้อง ว่าบ่าวพรเฮ็ดงานอยู่ไส เฮ็ดงานอยู่แถวใดเนาะพี่น้อง คักแล้วพี่น้อง คักแล้ว สิเมิดแล้วบัดนี้ ยาวนำกันพี่น้อง แซ่บๆ มาพ้อกับบ่าวพรมื้อนี้ บ่เน้นเว้าเด้อพี่น้อง เน้นกินอย่างเดียวมื้อนี้ หิวข้าวพี่น้อง ตามเลิกงานมาก็พอดีเที่ยงน่ะ มื้อวานนี้ก็บ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ติดงานพี่น้อง งานหลัก ส่วนยูทูบนี่ก็งานคือกันหั้นแหละพี่น้อง งานสำรอง บ่แน่เด้เนาะพี่น้อง เผื่ออยู่ไปนานๆ มีพี่น้อง FC ติดตามเข้ามาหลายเด้ เมืออยู่บ้านอาจสิเป็นงานหลักของบ่าวพรก็ได้เด้เนาะพี่น้อง จั่งใดก็ขอฝากพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้อง ซอยกดติดตามแล้วก็เบิ่งให้จบคลิปให้บ่าวพรแหน่เด้อพี่น้อง แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาได้เด้อพี่น้อง ทักถามกันเข้ามาได้ มื้อใดบ่าวพรมีเวลาก็สิได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง พ้อกันคู่มื้อแหน่พี่น้อง บ่ได้ไปทางใดดอกบ่าวพร วนเวียนอยู่แถวบ่อกุ้งนี่แหละพี่น้อง ยังเหลือแต่ก้ามมันบัดนี้พี่น้อง กะปูอะ ปาให้แม่บ้านเพิ่นแคะทีหลัง เพิ่นมักแคะพี่น้อง แม่บ้านเพิ่น บ่าวพรก็อิ่มแล้วล่ะพี่น้อง บ่าวพรก็ว่าสิพอส่ำนี้แหละ สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ แล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเมิดสุผู้สุคนเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปบ่าวพรมาแต่ต้นจนจบเนาะพี่น้อง บ่าวพรก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี